นิยายเสียงเรื่ององค์การบริหารส่วนหัวใจ ประพันธ์โดยเฟื่องนคร หลายวันเต็มทีที่ดวงเดือนพยายามจะหาเหตุไม่ไปอยู่หน้าร้านกับแม่ หญิงสาวไม่ต้องการนั่งรับเงินแล้วก็คุยกับชาวบ้านไปวันๆอย่างนั้น บางคนเมื่อเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ซื้อของ แต่กลับเอาเรื่องคนนั้นคนนู้นมานินทากาเล ถึงว่าแม่ของเธอรู้เกือบทุกเรื่องของคนในหมู่บ้าน รวมถึงเรื่องของลูกสาวคนเดียวด้วย และที่สำคัญเธอรับไม่ไหวกับการทำท่าทีเป็นใครอยากจะฟัง เรื่องที่เขานำมาคุยกัน รกสมองสิ้นดี นี่ ถ้าไม่ทำเป็นสนิทสนมกับเขา เขาก็จะไม่อยากมาที่ร้านเรา เขาอาจจะไปที่อื่น หมู่บ้านอื่นเขาก็มีขายเหมือนเรา แต่ที่เขามาร้านเราน่ะ เพราะเรารู้จักอารุ่มอร่วย เมื่อเขามาบอกข่าวเรา เราก็ต้องไป สมัยที่พ่อเธอเป็นสมาชิกอบต.ฉันทำยิ่งกว่านี้อีกนะ ต้องเอาน้ำเอาท่าออกมาต้อนรับด้วย แต่จริงๆมันก็ดีนะ ให้เขากินน้ำกินท่า จะได้มีแรงคุยกับเรานานๆ และที่สำคัญ คุยไปคุยมา เราก็เชียร์ให้เขาใช้ยาตัวนั้นตัวนี้ ใช้ปุ๋ยที่มันราคาแพงขึ้น แค่นี้ยอดขายก็กระชูดแล้ว และแกน่ะ ก็ต้องอดทนทำให้ได้ แม่อ่ะ ตราบใดที่แกหางานแถวนี้ไม่ได้ แกก็ต้องมาอยู่ที่ร้าน แล้วก็อย่าจิกเงินไปซื้อเสื้อผ้าล่ะ ฉันรู้นะ แกจะถูกตัดออกจากกองมรดก ถึงอย่างไรเงินเนี่ย มันก็ต้องตกเป็นของหนูอยู่วันยังค่ำหรอแม่ แกอย่าชะล่าใจไป ฉันมีลูกพระอีกคนนึงนะจ๊ะ ถ้าฉันเลือกที่จะสุข จะสบาย พอย่าแกตายแล้ว ฉันก็จะขายที่นี่ซะ แล้วก็หอบเงินไปถือศีล ไปอยู่วัดนั่งนั่งนอนนอนสบายใจไป ส่วนแกอยากจะไปไหนก็ไป แม่จะตัดลูกได้จริงอะที่พวกแกยังตัดฉันได้เลย ทิ้งฉันให้ทำงานงกๆอยู่คนเดียว รู้ไหม บางทีฉันก็เหงานะ แม่เหงาได้นะ แต่อย่าเผลอใจไปให้ใครก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้น หนูจะจุดธูปเรียกสั่งพ่อให้มาบีบคอแม่ด้วย หน้าตาบอกบุญไม่รับเลยนะแก ดีจะได้ไม่ต้องเสียเงินทำบุญ เบื่อจิ๊บเลยพันนา นี่ร้านแกรับลูกจ้างให้ช่วยทำงานไหม รับคนขาดตีนไง แกจะทำไหมล่ะ เป็นเพื่อนกันได้ เพราะคารมคมหอกพอๆกัน ก็แม่ฉันนะสิ อยากให้ฉันเป็นแม่ค้า แต่ฉันไม่อยากเป็นแม่ค้า ฉันรำคาญคนมาซื้อของ แม่งเมานั่นเมานี่อยู่นั่นแหละ ฉันคิดนะ ถ้าเขาไปร้านอื่น เขาก็เอาฉันกับแม่ไปเมาเหมือนกัน อยู่แล้ว แกอยากจะรู้ไหมล่ะว่าใครเมาอะไรแกบ้าง ฉันอยู่ตรงนี้อยู่กับพวกผู้หญิงว่างงาน แม่พวกนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยแก พอว่างก็แต่งเรื่องอย่างกับคนเขียนนิยาย รู้ไหมเขาว่าแกเป็นฮิสทีเรีย ขาดผู้ชายไม่ได้น่ะ ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ดวงเดือนทำท่าทีตกอกตกใจ เขาว่าแกอยู่กรุงเทพก็เหลวแหลก วุฒิการศึกษาก็เอาตัวเข้าไปแลกมา เขาว่าแกเป็นพวกนักศึกษาขายตัว แต่งตัวก็เหมือนออหลีอ่ะ นี่มันสไตล์สาวเกาหลีเว้ย แกอย่าลืมนะ ว่าที่บ้านนาไม่ใช่สยามสแควร์ ใครที่ไหนมันจะมารู้เรื่องเทรนด์แฟชั่นนักหนา เพราะฉะนั้นแกควรจะสร้างภาพใหม่ได้แล้ว เอาความจริงพิสูจน์ให้คนมาเห็นว่า แกเป็นสาวน้อยร้อยช่าง ใสซื่อบริสุทธิ์ ไม่ใช่ไร้สาระไปวันๆ อย่างฉันนี่ว่าไร้สาระ ฉันยังมีอาชีพเลี้ยงตัว เลี้ยงพ่อแม่ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าของฉัน พันนาเคยแต่งงานกับตำรวจที่มาประจำการอยู่ที่สถานีตำรวจ ตอนหลังเธอมารู้ว่าเป็นเพียงเมียน้อยของเขา เขาย้ายไป เธอจึงต้องเลี้ยงลูกอยู่เพียงลำพัง ก็คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างแหละแก คุยกันได้สักพัก ผู้ใหญ่บ้านก็ขับรถเข้ามาจอด แล้วก็เดินเข้ามาในร้าน ว่างไหม ตัดผมหน่อยสิ กันหน้ากันหนวดให้ด้วยนะ แล้วก็แคะหูด้วย แคะหูนี่น่าจะมีคนทำให้นะคะ พันนาชวนคุย ขณะที่ดวงเดือนก้มหน้าก้มตาอ่านนิตยสาร เราก็พูดไป คนเจ้าชู้มักจะไม่ค่อยยอมรับความจริง ช่วงนี้เห็นขับรถไปนู่นไปนี่ตลอด มีอะไรหรือเปล่าคะ ก็จะหมดวาระแล้ว อีกแค่เดือนเดียว ก็ต้องเตรียมตัวหาเสียงเอาไว้หน่อย อุ๊5 ปีแล้วเหรอคะ เร็วจังเลย สมัยนี้ใครเป็นคู่แข่งเหรอคะ แววแววมาว่า จี้ภรรยา ของครูสมชาย อดีตสมาชิกอบต.สมัยนู้นไง จะได้หรือ ปากก็ไม่ค่อยจะดี แต่ว่าคนรักเขาก็มีนะ ไม่งั้นเขาก็คงไม่ได้อบต.สมัยนั้นหรอก เพราะฉะนั้น ฉันต้องเร่งทำคะแนน ทำคะแนนอย่างไรหรอ ดวงเดือนสอดขึ้นมา เอา ก็ออกไปตามบ้านคนนะสิ ไปดูสิว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าจะตรงๆไปเลย ก็คือบอกเขาว่า จะหมดวาระแล้วนะ จะลงสมัยหน้า ช่วยกันหน่อยนะ บ้านนอกมันก็มีแค่นั้นแหละ สมัยที่แล้วอยู่มา5 ปี มีผลงานอะไรบ้างเหรอคะ ดวงเดือนถามชนิดตีแสกหน้า หนูไม่เห็นว่าบ้านเราจะพัฒนาไปทางไหนเลย บางเรื่อง มันก็เป็นเรื่องของอบต.ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน น้ามันก็แค่ดูแลทุกสุขของราษฎร อาทิใครจะตีจะต่อยกันที่ไหน มีเรื่องกันตรงไหน น้าก็ต้องเข้าไปจัดการ ใครจะเกิดใครจะตาย มีเรื่องทุกข์ร้อน ก็จะประสานงานกับทางอำเภอให้ แต่หนูว่ามันน่าจะทำได้มากกว่านั้นนะคะ แล้วอะไรบ้างล่ะ ก็ คนแก่เขาอยากไปเที่ยว เราก็น่าจะพาเขาไปบ้าง ไม่ใช่ปล่อยให้เหี่ยวเฉาอยู่ที่บ้าน โอ้ย นั่นมันงานสังคมสงเคราะห์แล้วหนู ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน และที่สำคัญ เงินเดือนแค่นี้ จะไปเอาอะไรนักหนา เขาไม่ได้ให้เราทำงานแบบข้าราชการ เซ็นชื่อเขาทำงาน เย็นก็ออกจากงานนะ แต่ได้คิดหาโครงการ108มาทำ นี่เราก็ต้องทำงานของตัวเองด้วยเหมือนกันนะ เอ้า ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ หนูว่าสีภรรยาของครูสมชายน่าจะดีกว่านะคะ ดวงเดือนแกล้งรวนไปเสียอย่างนั้น เอ้า ไงว่าอย่างนี้ล่ะหนู เอ้า ก็หนูร้องเรียนเรื่องคดีของพ่อ มันก็เงียบ ถามจริง นี่ใช่หน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า ถ้าใช่ก็คือบกพร่องแล้วค่ะ แกมันเกินไปนางเดือน เรื่องคดีมันเป็นเรื่องของตำรวจเขา ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแล้ว พรรณนาช่วยเตือนสติ แต่ว่ามันก็น่าจะได้มากกว่านี้นะคะ ไม่รู้ล่ะ ภายในเดือนนี้ ถ้าคดีของพ่อไม่คืบหน้า หนูก็จะเป็นหัวคะแนนให้กับคุณศรีภรรยาของครูสมชาย จะชั่วจะดี อย่างน้อยครูสมชายก็เคยสอนหนูมา ถือเสียว่าช่วยหาเสียงทดแทนบุญคุณ หรือแกไม่คิดเหมือนฉันนางพันนา พันนาทำสีหน้ามีปัญหา เราก็เล็งมือตัดผมโกนหนวด กันหน้าแคะหูให้ผู้ใหญ่บ้าน เมื่อผู้ใหญ่บ้านเดินออกจากร้านไปแล้ว พันนาก็หันมาทำตาเขียวใส่เพื่อน นี่แกพูดไปได้อย่างไร ก็พูดไปแล้ว เชอะ เรื่องจริงนี่หว่า5 ปีไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลย เหมือนกบอยู่ในกะลา แกเองก็เคยไปเปิดหูเปิดตาที่อื่นบ้าง แกดูที่อีสานน่ะ ธุระกันดารเขายังมีอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้ มีการรวมกลุ่มกัน กลุ่มนั้นกลุ่มนี้มีกิจกรรมทำกัน หน้าบ้านหน้ามองมีการรณรงค์เฝ้าระวังเรื่องยาเสพติด นี่มันน่าจะเป็นฝีมือของผู้ใหญ่บ้านนะ คือทำให้ลูกบ้านมีความสุขใจภาคภูมิใจในความเป็นหมู่บ้าน งั้นแกก็ลงสมัครซะเองสิดูสิถ้าแกได้แกจะมีฝีมือทำอย่างนั้นไหม คนที่นี่หัวแข็งจะตายไป อยู่เป็นพวกเป็นเหล่า และเขาก็คงไม่เสียเวลาทำกิจกรรมกับแกด้วยหรอก มีงานมีเงินมาใช้หนี้ธกส.ปีต่อปี มีเงินให้เด็กๆไปโรงเรียนได้เรียนหนังสือมันก็โอเคแล้วแก แต่จบมาแล้วก็หายหัวไปเนี่ยนะไม่เคยมีใครสำนึกรักบ้านเกิดสักตัว ที่พูดเนี่ยรวมถึงแกด้วยไหม ก็นี่ไงคนในหมู่บ้านสมัยฉันไม่ปลูกฝังไว้ คนรุ่นเรามันถึงเป็นแบบนี้ ไม่เคยคิดจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิด คิดแต่จะไปอยู่ในเมือง ก็แกก็คิดดูเถอะ ต่อไปใครที่ไหนจะมาทำนา ก็คงต้องเป็นระบบบริษัทเข้ามาดูแลเหมือนโรงงานผลิตอาหารกระป๋องละมั้ง แกก็ทำสิ เพราะที่นาแถวเนี้ยเป็นของย่าแกนี่ ปล่อยเช่าแพงๆปีหนึ่งได้ตั้งเท่าไหร่ แกนี่ไม่เข้าข้างฉันเลยพันนา ฉันจะเข้าข้างแกก็ต่อเมื่อแกได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วถ้าแกได้เป็นมาขอความร่วมมือทุกเรื่องนะฉันยินดีช่วยแกเต็มที่เลย เถียงกันได้สักพักดวงเดือนก็ขี่จักรยานกลับบ้านไปด้วยอารมณ์ขุ่นมัว ขุ่นจนกระทั่งเลี้ยวรถเข้าจอดผิดบ้าน มารู้สึกตัวอีกที รถจักรยานก็มาจอดอยู่หน้าห้องสมุดเข้าเสียแล้ว เสียงเด็กๆเตะฟุตบอลที่หาดทรายริมตลิ่งทำให้ดวงเดือนต้องปั่นจักรยานต่อไปอีกนิด แล้วก็พบว่ารักไทย ยืนคอยภาคกลวิธี การเล่นอยู่ริมสนามโกหนู ยืนมองเขาอยู่นานสองนานด้วยหัวใจที่เป็นสุข มารู้สึกตัวอีกทีเมื่อเขาหันมาแล้วเดินเข้ามาหา มีอะไรหรือสีหน้าไม่ค่อยจะดี ตั้งแต่วันที่เอาข้าวเย็นไปให้ที่อนามัย ดูเขาจะคุยดีกับดวงเดือนมากขึ้น ฉันเซ็งน่ะทะเลาะกับเพื่อนมา น้อยนางเพื่อนทรยศ มันถือหางผู้ใหญ่บ้านเก่า พอได้เล่าก็ใส่อารมณ์เล็กน้อย เรื่องอะไรล่ะ แค่ฉันวิจารณ์งานของเขาก็เท่านั้นแหละ มันก็ท้าว่าถ้าแน่จริงก็กระโดดลงมาทำเองสิ มันก็รู้ว่าไม่มีทางเป็นไปได้ยังจะมีหน้ามาท้า เอ้าแล้วทำไมจะเป็นไปไม่ได้หรอคุณ ชายหนุ่มพูดขณะหันไปดูเด็กๆเตะฟุตบอล เมื่อก่อนผมก็คิดนะ ว่าอยากจะเป็นโค้ชฟุตบอล ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่วันนี้ผมก็ทำได้ ถึงจะไม่ใช่ทีมชาติ แต่มันก็เป็นทีมฟุตบอลผมมีความสุขนะ หญิงสาวนิ่งฟัง เมื่อก่อนผมคิดว่า ผมน่าจะทำให้คนหันมาสนใจอะไรที่เป็นไทยๆได้ แต่สุดท้ายผมก็ทำได้ ตอนนี้คุณก็เห็น ยกตัวอย่างอย่างในวัด คนเฒ่าคนแก่ หันมาอนุรักษ์ความเป็นไทยกันมากขึ้นนะคุณ จะพูดว่ารวมถึงฉันด้วยหรือเปล่า ฉันแต่งอย่างนั้นน่ะ ก็เพราะย่าหรอกนะ ผมว่าคุณทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านได้นะครับ ถ้ามีโอกาส และโอกาสมันก็ไม่ได้มาบ่อยๆนัก ชาวบ้านลือกันมานานแล้ว ว่าคนเก่าคนแก่น่ะใกล้เกษียณแล้ว บางคนก็ว่าอยากได้คนรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีการศึกษา อยากเห็นหมู่บ้านพัฒนามากกว่านี้ เคยมีคนมาทาบทามผมนะ แต่ผมอ่ะไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ที่นี่ มันจึงเป็นไปไม่ได้ จนกระทั่งผมมาเห็นคุณเนี่ยแหละ คุณน่าจะทำได้นะ จริงเหรอคุณ แต่ฉันไม่มีฐานเสียงอะสิ หญิงสาวเผยความรู้สึกลึกๆออกไป คุณไม่มีก็สร้างขึ้นมาสิ เดือนสองเดือนสร้างฐานเสียที่ไหน คนพูดทำหน้ากลุ้มใจ คุณไม่ได้คราวนี้ สมัยหน้าก็ได้ อีก3 ปี เลือกตั้งสมาชิกอบต.ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็อาจจะได้เป็นอบต.ก็ได้ คุณอยากแก้แค้นให้พ่อไม่ใช่หรือ อยากแก้แค้น ก็ต้องลงเล่นการเมืองไปสู้กันในสภา อะไรที่เขาว่าดี คุณก็ค้านให้หมดเลย แล้วก็ยัดเยียดความคิดของตัวเองเข้าไป ผมว่านะ ความคิดเพี้ยนๆอย่างคุณน่ะ มีสิทธินะ รู้ว่าเขาเหน็บ แต่หญิงสาวก็ไม่นึกโกรธ อย่างนั้นฉันก็ถูกส่องอีกคนนะสิคุณ เพ้อฝัน ไปแล้วฉันจะไปหุงข้าวให้ย่ากิน เอาแล้ววันนี้มาได้อย่างไร มารู้ว่ายืนคุยกันในรั้วบ้านเขา หญิงสาวยิ้มแย่ๆ ก่อนทำท่าปั่นจักรยานออกไป แล้วก็หยุดหันมาร้องถาม เย็นนี้กินข้าวกับย่าฉันไหม ฉันจะทำเลี้ยง วันนั้นจริงๆ ไข่ยัดไส้ของคุณก็อร่อยนะครับ ถึงแม้ว่าแกงจืดเต้าหู้จะไม่ได้เรื่องก็ตามที โอเค 6 โมงเจอกันครับ หญิงสาวปั่นจักรยานออกไปแล้ว แต่รักไทยยังยืนยิ้มค้างอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งฟุตบอลที่เด็กเตะกันอยู่กระดอนมาถูกหลังของเขา จึงได้รู้สึกตัว ขณะที่กำลังขูดมะพร้าว และย่าของเธอก็เด็ดชะอมสำหรับทำไข่ทอดชะอมแกงส้ม คนเป็นหลานก็เอ่ยขึ้นว่า ย่า คือหนูจะลงเล่นการเมือง ฮึ ใครจะได้ยินไม่ถนัด หนูจะลงสมัครผู้ใหญ่บ้านน่ะ หลานสาวพูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำนัก ยาหนูละชะอมในมือทันที แล้วเสือกกะละมังใบสีขาวไปข้างๆตัว ด้วยอารมณ์อะไรสักอย่าง แล้วก็เอ่ยขึ้นว่า ไม่ได้นะ เล่นไม่ได้ ดีเสียที่ไหน เสียงดังกว่าขึ้นมาทันที ทำไมอ่ะ เมื่อถูกขัดใจ หญิงสาวมักจะทำน้ำเสียงคร่ำครวญ นี่ สมัยพ่อแก ไม่ใช่ว่าย่าไม่ขัดขวาง แต่มันขวางแล้วไม่สำเร็จ แล้วเป็นยังไง สุดท้ายก็ตายไป ไม่ใช่เพราะการเมืองหรอกหรือ แต่มันคนละสนามกันนะคะ นี่มันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละตัวดี หามีความสุขไหม เป็นกี่ปากให้เขาด่า ดีเขาก็เงียบ ไม่ดีเขาก็ด่า อยากจะหาคนมาชม เห็นมันนักต่อนักแล้ว อย่าได้คิดแกว่งเท้าหาเสี้ยนเลยนะ อยู่เฉยๆ ค้าขายกับแม่น่ะดีแล้ว แต่ชีวิตแม่ค้ามันไม่ได้อรรถรสอะย่า เลิกคิดไปได้เลย ก็หนูคิดไปแล้วนี่ คุณรักไทยเขาก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะ ต้องดึงคนอื่นเข้ามาให้ถูกด่าด้วย พ่อรักไทยเห็นด้วยหรือ เสียงย่าอ่อยลง เห็นด้วยได้อย่างไร ไม่ ฉันไม่เห็นด้วย หลวงพี่แกก็คงจะไม่เห็นด้วยหรอก ถ้าหลวงพี่เห็นด้วยล่ะ หนูลงได้ใช่ไหมย่า ย่าคิดดูนะ ถ้าหนูได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน หนูก็จะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงคนแรกของที่นี่นะ โก้ชะมัดเลย ผู้หญิงแถวหน้า ถ้าหนูตาย อาจจะมีรูปปั้นหนู ปั้นไว้หน้าหมู่บ้าน ในฐานะผู้ทำประโยชน์ให้กับที่นี่ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วล่ะ นะย่า หนูชอบงานอะไรที่มันท้าทาย ที่มันเสียสละอย่างนี้แหละ ให้หนูได้ลองทำนะ ไม่ ไม่เด็ดขาด เร็วเถอะ แค่ขูดมะพร้าว ให้คั้นน้ำง่ายๆ แกยังทำไม่ค่อยจะได้ แล้วนับประสาอะไรกับงานบ้านงานเมือง เด็กสมัยนี้ ปากยังไม่ทันจะสิ้นกลิ่นน้ำนมเลย ริอาจจะทำการใหญ่กันซะแล้ว ทีนี้ ย่าหนูก็เล่าประสบการณ์ที่ผ่านในแง่ร้ายๆ เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านให้เธอได้รับรู้ แต่ในใจคนเป็นหลานก็เถียงตลอดว่า นั่นมันเรื่องเมื่อ50 ปีที่แล้ว ตอนนี้โลกมันได้เปลี่ยนไปแล้ว โจรผู้ร้าย หรือการกวาดต้อนให้คนไปทำศึกสงคราม มันไม่มีอยู่แล้ว ผู้ใหญ่สมัยนี้มีแต่เกียรติยศ ไปตรงไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตา หากวันนี้ตนได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน วันหน้าอาจจะได้เป็นกำนัน พออายุมากขึ้นอาจจะได้ลงเล่นการเมืองอีกระดับหนึ่ง อาจจะเป็นสมาชิกสภาจังหวัด สภาผู้แทนราษฎร โอ้ คิดอย่างนั้นแล้ว แม้ย่าจะชักแม่น้ำมาอย่างไร หนทางที่เธอเลือกแล้ว ดูสว่างไสวเหลือเกิน นี่ เสร็จแล้วก็ยกสำรับไปตั้งที่เสื่อสิ ชวนแขกมากินข้าวที่บ้าน ตั้งใจต้อนรับเขาหน่อย ถ้าเป็นสมัยย่าอย่างสาว มารูปนี้ถือว่ามาดูตัวกันเลยทีเดียวนะ อุ๊ หลานสาวทำท่าทางตกใจ แต่สมัยนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะแล้ว จะเรียกว่าเข้าตามตรอกออกตามประตู ก็คงจะไม่น่าเกลียดใช่ไหม นี่อย่าว่านะ แกเอาเวลาคิดเรื่องผู้ใหญ่บ้าน มาคิดเรื่องการเป็นศรีภรรยาที่ดีน่าจะดีกว่า งานบ้านงานเรือน ระเบียบเรียบร้อยในครัว เสื้อผ้าของสามี เรือนสามน้ำสี่ สมัยนี้นะย่า มันต้องช่วยกันพาย ช่วยกันถ่อ ผู้ชายเอง ดาบก็ต้องแกว่ง เปก็ต้องไกวเหมือนกันแล้ว สมัยก่อนก็เถอะ ผู้ชายไทยเห็นแก่ตัว งานนอกก็ทำด้วยกัน แต่งานในก็ไม่ยอมช่วย ถึงคราวหนูไม่มีวันยอมหรอก ยังไม่ทันจบประโยค รักไทยก็โผล่ขึ้นบันไดมา วันนี้เขาใส่ชุดกางเกงผ้าฝ้ายสีขาว เสื้อแขนยาวผ่าอกสีขาว มีด้ายสีเหลืองปักเป็นรูปช้างไทย ตรงหน้าอก ดวงเดือนมองเขาเต็มตา และเขาก็มองหญิงสาวในชุดผ้าซิ่นกับเสื้อยืดตัวสั้นสีขาว ลายการ์ตูนเต็มตาเช่นกัน จนกระทั่งดวงตามาประสานกันอย่างจัง หญิงสาวเชชายเดินเข้าครัวไปหาอะไรสักอย่าง ทั้งที่ของในสำรับตั้งอยู่บนเสื่อกกเรียบร้อยแล้ว เดือน ทำอะไรอ่ะ ออกมาสิ ย่าหนูอยู่ในชุดผ้าถุงลายดอก พิกุลกับเสื้อคอกระเช้า สีชมพู ตามเนื้อตามตัวปะแป้งน้ำมองเล่ยะ จนกระทั่งกลิ่นคลุ้งออกนอกชาน ย่าร้องเรียกหลานสาว แล้วก็หันมาทางหนุ่มรักไทยที่นั่งยิ้มแย่ๆ อยู่ที่อีกฟากหนึ่งของเสื่อ ดวงเดือนเดินกลับมา ไม่ว่าจะนั่งตรงไหน หล่อนก็ต้องนั่งระหว่างย่ากับรักไทยอยู่ดี วันนี้มีแกงส้มชะอมทอด มีหมูทอดกระเทียม แล้วก็แกงจืดตำลึงรั้วข้างบ้านเรานะ คุณโอเคไหม น้ำเสียงหญิงสาวคล้ายจะเขินและย่าหนูก็ดูออก ทั้งหมดนี้ ฝีมือแม่ดวงเดือนเขา อาจจะไม่อร่อย แต่แกก็ตั้งอกตั้งใจทำ อ๋อ มีกล้วยบดชีด้วยนะ อยู่บ้านป่าบ้านดงก็ดีไปอย่าง สามารถปลูกผักปลูกหญ้าดัดแปลงมาเป็นอาหารได้หมด เอาแม่เดือน มัวคิดอะไรอยู่ ตักข้าวให้พ่อรักไทยเขาสิ กินเยอะๆนะ ไม่ต้องเกรงใจ ชายหนุ่มรับจานกระเบื้องที่มีข้าวสวยควันฉุยส่งกลิ่นหอมจากมือของหญิงสาว คุณป้าไม่ได้กลับมากินข้าวด้วยกันหรอครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอก บางทีก็กลับ บางทีก็ไม่กลับ แล้วแต่อารมณ์ กินเถอะ อย่าเพิ่งคุยกัน แต่จริงๆแล้ว คุยกันไป กินกันไป มันก็อร่อยดีกว่านั่งกินเงียบๆนะ แล้วรักไทยก็ได้ยินเสียงซดน้ำแกงดังหวบๆจากปากของหญิงสาวที่ข้างๆกัน เมื่อเขามองไปดวงเดือนยิ้มแย่ๆเป็นคำตอบ ธรรมเนียมเกาหลีอีกสิครับ เขาพูดดักไว้ ดวงเดือนไม่เถียง แต่พูดเรื่องอื่นขึ้นมาแทน อร่อยไหมล่ะ ถ้าอร่อยก็เป็นฝีมือฉัน ถ้าไม่อร่อยก็เป็นสูตรของคุณย่า เอ้าไม่นี่ เอาแต่ความดีเข้าตัวอย่างเดียวเลย เล่นมัดมือชกอย่างนี้ ผมก็ต้องตอบว่าอร่อยใช่ไหมครับ ถึงจะถูกใจทั้งสองคน แต่มันก็อร่อยนะครับ คล้ายฝีมือของย่าผมเลย เอ้าไม่ได้เรียกอาม่าหรือ ย่าผมเป็นคนไทยนะครับ ส่วนปู่เป็นคนจีนพ้นทะเล เป็นครั้งแรกที่เขาเอ่ยปาก เล่าเรื่องราวส่วนตัว นึกออกแล้วก็เงียบไป โดยตั้งใจว่า จะไม่บอกเรื่องส่วนตัวกับคนที่นี่หรอก ให้รู้แค่ที่เห็นก็พอ คุยกันเรื่องสัพเพเหระ แล้วมือก็รับถ้วยขนมกล้วยบดชี แต่หูได้ยินย่าพูดว่า ไม่รู้คิดอย่างไร จะไปสมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน หลานสาวฉัน พ่อก็เห็นดีเห็นงามด้วยหรือ ครับ ผมว่ามันเหมาะกับเขาดีนะครับ ดวงเดือนเขากล้าคิดกล้าพูด แล้วเขาก็ชอบทำกิจกรรมด้วยนะครับ แต่ปัญหามันมีเยอะนะ แล้วย่าก็เล่าปัญหาที่เคยประสบพบมาแต่อดีต ให้ชายหนุ่มได้รับรู้อีกรอบ ระหว่างฟังรอบที่สอง ดวงเดือนก็เก็บสำรับไปไว้ในครัว ยืนล้างจาน รอฟังว่าชายหนุ่มจะช่วยโต้แย้งอะไร นึกขอบคุณเขาอยู่นิดๆที่กล้าแย้งความคิดของย่า คุณย่าคิดดูสิครับ สมัยนี้ผู้หญิงเรียกร้องสิทธิให้เสมอผู้ชาย การที่ดวงเดือนมีใจจะลงเล่นการเมืองนี่ อย่าลืมฐานคะแนนฝ่ายหญิงนะครับ บางทีเขาอาจจะอยากเห็นเด็กผู้หญิงรุ่นใหม่ที่มีการศึกษา ลุกขึ้นมาปฏิวัติระบบการเมืองไทยก็ได้ครับ หรือไม่ก็อยากเห็นเพศเดียวกัน ขึ้นมาทำอะไรบ้าง อีกอย่างนะครับ ผู้สมัครคนเก่า ก็ไม่ได้มีผลงานอะไรมากมาย แต่เขาก็ครองใจคนอีกกลุ่มหนึ่งนะ ก็พวกขี้เหล้าเมายานะครับ ของอย่างนี้มันไม่ร้องไม่รู้นะครับ ถ้าได้ผมจะช่วยเขาทำงานอีกแรง แต่ถ้าไม่ได้ก็ถือเป็นประสบการณ์ชีวิตเขานะครับ ผมยังเสียดายเลย ถ้าผมเป็นคนที่นี่ ผมก็อยากจะเสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อคนอื่นบ้าง ให้เธอได้ลองดูสักครั้งเถอะครับ ถ้าวันนั้นเธอได้เป็นผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาจริงๆ คนที่ภาคภูมิใจที่สุด เห็นทีจะเป็นคุณย่านะครับ ยังไม่ทันที่รักไทยจะช่วยพูดอะไรได้มาก แม่จันทาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับมา ร่วมคุยในหัวข้อ เรื่องผู้ใหญ่บ้านคนใหม่อีกคน และแม่จันทาก็สรุปอย่างกำปั้นทุบดินว่า แม่ไม่เห็นด้วย ข้าวพ่อของเขาก็หมดเงินหมดทองกับการหาเสียงไปไม่ใช่น้อย แล้วนี่ไม่เดือน คนรู้จักเสียที่ไหน หายไปจากหมู่บ้านตั้งเป็นร่วม10 ปี เราก็ทำให้เขารู้จักได้นี่แม่ แม่เองก็เป็นคนช่วยพ่อหาเสียงมาก่อน แม่รู้นี่คะ ว่าวิธีการหาเสียง หาคนรัก เขาต้องทำอย่างไรบ้าง แม่นี่แหละ หัวคะแนนอย่างดีอันดับหนึ่ง แม่พูดเองไม่ใช่หรือ อยากให้หนูหางานทำอยู่ที่นี่ หนูคิดว่านี่แหละ งานที่หนูอยากทำที่สุด คิดแต่สนุกนะสิ ไม่เอาหรอก คุณรักไทย อย่างไร อย่าไปพูดให้ไม่หนีใจพอง ตอนพองมันก็สนุกอยู่หรอก แต่ตอนเจอปัญหา มันก็แอบมาร้องไห้อยู่ที่บ้านนี้ แม่อ่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ